าตุลำปางหลวง องค์พระแก้วมรกตดอนเต้านะครับ จงดลบันดาลให้ท่านและครอบครัวที่ได้ทำบุญซื้อที่ดินถวายวัดพระธาตุลำปางหลวงครั้งนี้จงประสบแต่ความสุขนะครับ ความเจริญอยู่เย็นเป็นสุขนะครับ เพื่อมีอายุมั่นยืนยาวเพื่อมีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บหมดเคราะห์หมดโศก หมดโรคหมดภัยไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จนนะครับจะทำมาค้าขายก็ขอให้ขายดิบขายดี คือทำมาค้าขึ้นแม้ว่าทำการทำงานก็ขอให้เจริญ ในหน้าที่การงานและก็การเงินนะครับมั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทองให้มีโชคมีใจนะครับ คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใด ก็ขอให้ได้สมหวังสมปรารถนานะครับทุกสิ่งทุกประการเถิดนะครับก็ขออนุโมทนาสาธุกับพ่อแม่พี่น้องที่ได้มาทำบุญครั้งนี้นะครับเมื่อท่านมาแล้วก็บ่ควรจะลืมนะครับมาร่วมกันสร้างสิ่งที่เป็นสาธารณประโยชน์ต่อส่วนรวมนะครับมาถวายไว้กับวัดพระธาตุลำปางหลวงแห่งนี้